กินแบบนี้ทุกวันอายุสั้น อ้าวอ้าวอ้าวมันคืออะไรนะครับผมนะครับ อ้าวเพื่อนๆนะครับ อยากรู้กดติดตามสิครับ อยากสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวนานนะฮะ รักกันก็กดจอกดใจนะครับ เพื่อนๆที่รักสุขภาพ และมันมีปุ่มอะไรก็กดนะฮะถ้าแชร์นะครับเพื่อนๆนะครับ สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงฮะเพราะเป็นสะพานบุญนะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่า กินแบบนี้ทุกวันอายุสั้นอ้าวมันคืออะไรนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์จะไม่ลงรายละเอียดนะครับ เพราะทุกค่ำคืนเวลา 20นาฬิกาเรามีนัดกันอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รักในการดูแลสุขภาพนะครับ รักในการเอาใจใส่สุขภาพนะครับ พบกันนะครับอ่ะอย่างที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆ น้ำตาลนะครับ หรือเครื่องดื่มที่มีรสหวาน หรืออาหารที่มีรสหวานนะครับ น้ำตาลเป็นพลังงานพื้นฐานของร่างกาย แต่เมื่อไหร่เราทานน้ำตาลเกินความจำเป็นของร่างกายที่เอาไปใช้เป็นพลังงานนะน้ำตาลคือยาพิษ อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สองทานอาหารกลุ่มพวกที่ไขมันสูงๆนะครับ ไม่ดีอะไรต่อสุขภาพนะครับทำให้ไขมันในเลือดสูงนะครับ แล้วก็ทำให้เส้นเลือดอุดตันนะครับ อย่างที่สามนะครับ ทานอาหารกลุ่มพวกโซเดียมสูงพวก มีความเค็มมากๆเนี่ยนะฮะไตพังหมดเลยนะครับ เพื่อนๆที่รักสุขภาพถ้าอยากสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวนานนะครับ ลดละเลี่ยง 3 กลุ่มอาหารนี้นะครับ ผมอาจารย์ต่อ healthy ฮีโร่นะครับ เพื่อนๆยังไม่กดติดตามกดติดตาม เพื่อนรักผมก็เคาะใจนะครับ หรือกดใจและมันมีอะไรกดก็กดนะฮะเช่นแชร์เนี่ยได้สะพานบุญนะเป็นสะพานบุญนะครับ เพื่อนๆที่รักสุขภาพนะครับ อายุยืนยาวนานนะครับสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้กล่าวว่าบ๊ายบาย